วัสดีครับผมมาดูกันต่อเลยนะครับ ว่าพรุ่งนี้ใครจะมีโชคลาภกันเนาะตัวเลขมันอาจจะเยอะมาก มากมายนะเอาเฉพาะที่แบบว่าเราคิดว่ามันเป็นตัวเลขของเราแล้วกัน เพราะบางทีอย่างที่บอกคราวที่แล้วผมก็ให้267อ่ะแล้วมันไปซ้ำกับกากอยมันไปซ้ำกับกากอยปุ๊บเราก็ มันเลขมันดังมันจะใช่ปะ คือมันทำให้เราแบบว่าเลยบอกตัวเองเลยก็บอกกับพวกลูกศิษย์เนาะว่าเชื่อมั่นในสัญชาตญาณแรกของเรานะครับ ให้เชื่อมั่นในสัญชาตญาณแรกของเราเนาะประมาณนั้นนะครับ instinct อ่ะไม่ใช่ institute instinct instinct ไม่ใช่ institute เนาะ instinct คือเรามีข้างในทุกคนมีข้างในของตัวเราอยู่แล้ว เวลาเรามองไอ้ตัวแผนภาพเนี่ยไปปุ๊บเนี่ยเราอาจจะมองเห็นเลยว่าเขาให้เราซื้ออะไร เนาะไม่ต้องไปดูเยอะจริงๆ พอบางทีดูเยอะดูมาก โอ้ยเลขข้างบ้านมาเลขแม่บ้านมาเลขตรงนู้นมาเลขดังมาเราลืมของเราหมด จริงๆนะผมโดนไปหลายรอบแล้วคือ เลขของเราเราทำอ่ะเราต้อง เชื่อมั่นในเลขของเรานะครับ ประมาณนั้นแล้วกันอ่ะไปดูกันครับว่าใครจะมีโชคลาภถูกหวยกันบ้างนะครับผม อ่ะเดี๋ยวก่อน <laughs> อันนี้ของเก่าลบทิ้งก่อนนะโอ้ยตกใจนึกว่ามันของเก่าใช่ไหมล่ะ นะครับอ่ะมาดูกันครับว่าพรุ่งนี้จันทร์นะครับผมตามปฏิทินเล่มนี้ นะครับตามปฏิทินเล่มนี้จันทร์มันก็คือย้ายตอน 12.28 ก็ไปกระตุ้นอยู่ที่ราศีมีนนะครับผมไปกระตุ้นอยู่ที่ราศีมีน เพราะฉะนั้นไปกระตุ้นตนุของคนราศีมีน กระตุ้นวินาศคนราศีเมษกระตุ้นลาภะคนราศีพฤษภไปกระตุ้นกัมมะเนาะการงานการกระทำของคนราศีหรือลัคนาเมถุนนะครับ ไปกระตุ้นตนุเนี่ยก็ถือว่าเรื่องของตัวเองเนาะจะเป็น 2 3 มีเรื่องของการเดินทางได้ไหมนะครับ เรื่องของความน้อยใจเรื่องของการจัดการต่างๆ ไปกระตุ้นวินาศเนาะก็แปลว่าพรุ่งนี้คนลัคนาเมษเนี่ย อาจจะต้องระวังเรื่องแบบว่า วุ่นวายเกี่ยวกับลูกหลานบริวารอะไรอย่างเงี้ยเรื่องอะไรที่แบบว่าอาจจะมีเดินทางออกไปไกลๆอะไรเงี้ยต้องไปไกลอะไรเงี้ยประมาณนี้เนาะคือไปซื้อของอะไรเงี้ยประมาณนี้ได้ไหม เนาะ คนลัคนา พฤษภ พรุ่งนี้กระตุ้นลาภเลยเนาะกระตุ้นลาภเลย แล้วผมบอกเนาะวันนั้นที่ผมบอกในเพจแล้วเนาะผมรอ6ย้ายเข้ามารอ6มาจบกับ0เพราะว่าตอนนั้นถ้าจำได้เนาะผมจะบอกว่า 3 6 7มันอยู่แถวนี้หมดมันไปกระตุ้นเรือนที่ไม่ดี มันเป็นก๊กโจรไงพอมันเป็นก๊กโจรปุ๊บมันก็เร็วแต่พอมันไปตกเรือนที่ไม่ดีเช่นกรกฎไปตกอยู่ในกระดุมพระมรณะ อย่างเงี้ยมังกรก็กระดุมพระมรณะเหมือนกันใช่ป่ะเพราะนั้นมันก็จะทำให้เงินเข้ามาแล้วออกไปเร็วนะครับพวกมังกรพวกกรกฎจะเป็นแบบนี้ทีนี้พอ6มันย้ายขึ้นมาละ มาทับกรกฎละมาเป็นตรงข้ามปัตตนิของมังกรละมันไปโยกเข้าหาศูนย์ศูนย์มันคืออะไรศูนย์มันคือยิ่งใหญ่ก็ได้ไม่มีก็ได้สุขมันการเงิน06มันคือเงินที่ไม่ได้จากการทำงานเป็นเงินพวกคอมมิชชั่นเงินตกเบิกเป็นพวกอะไรเก่าๆได้กลับคืนมานะคอมมิชชั่นเงินเก่าๆเงินอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เงินเดือน เป็น60นะผมก็เลยว่ารอตัวนี้แหละ แล้วก็มีถูกลาวไป5บาท 5 บาทเลยเนาะ พอย้ายปุ๊บถูกทันทีประมาณนั้นนะครับเพราะนั้นเรารอศูนย์เนาะ คนลัคนาพฤษภเองก็ศูนย์อยู่กับตัวจันทร์ก็ไปกระตุ้นลาภะของคุณคนลัคนา เมถุนก็ไปกระตุ้นเรื่องของการทำงานเนาะพวกนี้ก็ยังเป็นวันศุกร์การทำงานคนลัคนากรกฎก็ไปกระตุ้นความสุขความเจริญความคิดคิดมากคิดเยอะหวยจะออกอะไรวะ <laughs> ประมาณนั้นแต่ศุกร์ทับตัวเราอยู่เนาะอาจจะมีเกณฑ์ได้เงินแล้วเป็น69ก็คือเงินมาเงินที่พัก สุขพักเงินที่พักปุ๊บปั๊บทันทีทันใด ได้ไหมประมาณนั้นคนลัคนา สิงห์ไปตกอยู่ในเรือนมรณะเพราะนั้นพรุ่งนี้ก็ต้องระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนาะอาจจะกระดูกก็ได้เพราะว่าอาจจะเป็นพฤหัสก็คือพวกกรดไหลย้อนได้ไหมหรือว่าพวกที่เป็น อะไรอ่ะ หัวใจเหรอ เอากรดไหลย้อนก็พอหัวใจสมองอ่ะเพราะฉะนั้นต้องระวังหรือว่าผู้ใหญ่ป่วยอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยนะ คนลัคนา กันก็ไปกระตุ้นปัตตานีเลย32เนี่ยที่บอกให้ซื้อ32เนี่ย เนาะ คนลัคนาตุลไปกระตุ้นอลิอาจจะมีอุปสรรคโอ้ยทำงานนู่นนี่นั่นต่างๆนานาคนลัคนาพิจิกไปกระตุ้นปุตตะบริวารให้ลูกหลานซื้อเนาะคนลัคนา ธนูพันธุเลขมันอยู่ในบ้าน เนาะคนลัคนา มังกรไปให้เพื่อนซื้อเพราะมันอยู่ที่ศาสตร์ช้ามันไปกระตุ้นศาสตร์ช้าเนาะเพราะนั้นก็เป็นเรื่องราวอาจจะมีการพบปะกับคนรอบข้างคนลัคนา กุม เนาะไปกระตุ้นกระดุมพระการเงินก็ความคิดอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่การเงินดาวศุกร์คุณยังไปตกอยู่ในเรือนของอลิอยู่นะก็เลยอาจจะต้องคิดเยอะนิดนึงนะครับนี่ก็คือวันทั้งวันของพรุ่งนี้เนาะก็สีแดงก็คือไม่มีโชคเนาะวินาศเมฆมรณะสิงห์อลิของตุลนะครับ แล้วก็ เวลาออกคือทำนวางออกที่ 14.28 จนถึงประมาณ 16.28 อยู่ที่ลัคนาตุลนะครับพอมันเข้ามาที่ลัคนาตุลเนี่ยมันก็แปลว่าอะไรเช่น ลัคนาตุลวันทั้งวันอยู่ที่ อริเวลาออกโอ้โหวุ่นวายชิบหาย ถูกป่ะทั้งวันอยู่อริพอถึงเวลาออกมันมาทับเราไงก็มีอุปสรรคนะวันนั้นต้องรีบซื้อก่อนเคลียร์ให้หมด ประมาณนั้นนะครับคนลัคนาพิจิก เนาะไปตกอยู่ในเรือนของอะไรเอ่ยวินาศเนาะเวลาออกไปตกอยู่ในเรือนวินาศวันทั้งวันอยู่ในเรือนของปุตตะแต่เวลาออกอ่ะวินาศซะ <laughs> เนาะประมาณนั้นโอ้ยว่าจะได้เวลาออกวินาศเข้าใจป่ะปุตตะแปลว่าตามมาทีหลังโอ้ยจะได้วินาศ คนลัคนา ธนู มันอยู่ในเรือนพันธุใช่ป่ะวันทั้งวันอยู่ในพันธุขวนขวายหาเรื่องของคนที่บ้านเนาะพอออกมาปุ๊บลาภะเลย อุ๊ยตายละเลขที่อากงอาม่าให้มาเนาะตอนจุด ธูป เลขบ้านเงี้ยประมาณเนี้ยเนาะคนลัคนา ธนูนะขุดเลขออกให้หมดเลยคนลัคนามังกรตกอยู่ในเรือนสัจฉะเวลาที่มันออกมันก็มาออกอยู่ในเรือนของกัมมะแสดงว่าใช้เพื่อนซื้อแล้วเพื่อนก็ต้องทำให้ประมาณนั้นถือว่าก็โอเคอยู่เนาะคนลัคนากุมเนาะวันทั้งวันอยู่ในความคิดกระดุมพระเนาะการเงินเวลาออกมรณะสังงั้นแหละ <laughs> แสดงว่าเวลาออกฉันอาจจะไม่ได้เงิน เนาะคนลัคนามีนวันทั้งวันอยู่ที่ฉันคนเดียวเวลาออกไปอยู่ที่ใครเอ้ยเดี๋ยวนะไม่ใช่ผิดอันนี้ผิด <laughs> อันนี้ผิด คนลัคนากุมเนาะวันทั้งวันอยู่กระดุมพระเวลาออกไปอยู่ที่สุภะ เกือบตาย คนลัคนามีนวันทั้งวันอยู่ที่ตัวเองเวลาออกไปอยู่ในเรือนมรณะอ่ะ โอ้ยว่าจะได้ว่าจะได้พอถึงเวลา ทำไมได้แค่นี้หรือว่าทำไมไม่ได้เลยประมาณนั้นเนาะเพราะมันไปตกมรณะในเวลาออกนะวันทั้งวันของคนลัคนาเมษอยู่ในเรือนวินาศเวลาออกไปตกอยู่ในเรือนของปัตตนิเนาะแสดงว่าฉันต้องไปฝากคนไกลๆซื้ออะไรประมาณนี้นะครับวันทั้งวันของคนลัคนาพฤษภเนี่ยตกลาภะลาภะทั้งวันเลยแต่เวลาออกตกอริ <laughs> เนาะเอ้ยใช่ป่ะ เวลาออกไปตกอยู่ในเรือนของอริโอ้ยวันทั้งวันฉันก็รับอย่างเดียวแต่เวลาออกเอ๊ะทำไมมันมีอุปสรรค เนาะประมาณนั้นวันทั้งวันของคนลัคนาเมถุนไปตกอยู่ในเรือนของกรรมะการกระทำการกระทำเสร็จแล้วมันเข้ามาเป็นปุตตะเนาะ เวลาออกมันเป็นปุตตะเพราะว่าวันทั้งวันฉันทำนู่นทำนี่ทำนั่นหรือว่าฉันแสวงหาคิดเลขนู่นนี่นั่นสุดท้ายฉันก็ได้เลข ดังดวงใจ ประมาณนั้นวันทั้งวันของคนลัคนากรกฎตกอยู่ในเรือนของสุภาโอ้ยมันต้องดีแน่เลยเวลาออกพันธุ ขวนขวายหาหรือ เลขที่บ้าน มันก็นิดนึงเนาะอาจจะแบบว่า ทำเสียงแบบเนี้ยโอ้ยวันทั้งวันเขาบอกว่าดีเลยเป็นสุภาความสุขความเจริญแต่ทำไมเวลาออกมันแบบว่าฉันต้องขวนขวายหาเหรอฉันจะต้องแบบพันธุอะไรอย่างเงี้ย เนาะประมาณนั้นเนาะ ตีความถูกนะคนลัคนา สิงห์วันทั้งวันตกอยู่ในเรือนของมรณะเวลาออกตกสหัชชะอ๋อ เพื่อนป่วย ตอนออกเพื่อนโทรมานี่เธอจำได้ไหมเนี่ยทายสิทายสิจำไม่ได้ทายหน่อยนะแหม จำไม่ได้ ไม่ทายเหรอชื่อเอกอ่ะ ไม่รู้จักเลย เนาะแล้วก็บล็อกแม่งเลยเนาะพวกมิจฉาชีพอ่ะเนาะอ่ะ ลัคนาต่อไปคือลัคนากันวันทั้งวันตกอยู่ในเรือนของปัตตนิเวลาออกตกเรือนของกดุมภะ เนาะแปลว่า สามีภรรยาเอาเงินมาให้อะไรประมาณนี้ฝากเขาซื้อประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือรูปแบบของ ลาภะเนาะพรุ่งนี้ใครจะมีโชคลาภประมาณนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวจับไพ่องค์แม่จิมิให้เนาะเริ่มตั้งแต่ราศีอะไรเนาะ ราศีกุมราศีมีนราศีมีนเนาะทับตนุใช่ไหมทับตนุได้เป็น Temperance 14 Temperance ลัคนาเมษเนาะอุ้ยมันตกวินาศอ่ะ ร้อนเลยได้ The Sun แทน19อ่ะวินาศแล้วทำไมได้ The Sun ไม่รู้ <laughs> คนลัคนาพฤษภเนาะตกลาภะ ก็ได้เป็นราชา เป็นราชาคทา เนาะ ราชาถ้วยป่าวะ ราชาคทาเนาะก็ผู้จัดการ นะครับคนลัคนา เมถุนวันทั้งวันทำแต่งานเนาะกัมมะก็จะได้มหาดเล็ก ตัวนี้จะเป็นอัศวินหรือมหาดเล็กนี่แหละ เนาะ ถ้วย คนลัคนากรกฎเนาะ วันทั้งวันตกสุภะฉันก็วาร์ปทันทีเลยเนาะก็เป็นเลข9 Hermit นะครับลัคนาสิงห์วันทั้งวันตกมรณะฉันก็ไม่มีทางจะไปนะครับก็เลข2 2ดาบ ตันไปหมด ก็ตรงกับมรณะเนาะคนลัคนา กันตกปัตตนิเนาะ ได้มาอันนี้อะไรวะเนี่ย3ดาบเนี่ยตกปัตตานีแต่ฉันได้3ดาบ ได้3ไงก็เลข3ไง จับให้เลขอะ เลข3นั่นแหละ ได้3ทั้ง2ตัว3 2เนาะคนลัคนาตุลนี่ป้ายเยอะแล้วนะเนี่ย ถ้า32ไม่ออกเนี่ยนะ <laughs> ออกเถอะ32ง่ายๆเอา3ชี้ไปหา2จบเนาะ เอาง่ายๆคิดง่ายๆคนลัคนาตุลได้ตัว4เนาะได้เป็นอัศวินดาบ นะครับตัวนี้ตัว4เนาะคนลัคนาพิจิก ปุตตะใช่ไหมปุตตะฉันได้เมจิเชียนเบอร์1นะครับคนลัคนาธนูเนาะเป็นพันธุใช่ป่ะฉันได้99ดาบ ระเบิดปรมาณูนะครับ99 2ตัวเลยคนลัคนา มังกร เนาะได้3ถ้วยเพราะอยู่ในสัตว์ชะ3ถ้วย ก็บอกให้ฝากเพื่อนซื้อเนาะคนลัคนากุมมืดตือ <laughs> ไปเรียนเอาเองว่าเลขอะไรนะครับก็ขอให้โชคดีกันละกันเนาะยังไงขอให้ออก32นะจะซื้อ32นะสวัสดีครับ